ต้องไปในลักษณะนี้แหละไปแบบสมคิดเคยไปแบบนายกอยู่ดีก็ไปออกกำลังกายกลางที่ประชุมอะไรอย่างเงี้ยไม่มานะฮะ
นาย
อุตส่าห์ลากเจโทรมาดู EC กันเป็นหลายร้อยเจ้านะ
เออ
เขาก็ไม่มา
แต่งวดนี้คือมาทั้งรัฐมนตรีเมติซึ่งเป็นรัฐมนตรีสำคัญเป็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรมของเขาเลยนะฮะแล้วก็เจโทมาด้วยเนี่ย
ผมคิดว่า ตรงเนี้ย นะคือเขาต้องการรัฐบาลที่
แล้ว
receptive ต่อความต้องการ มันไม่ใช่วิธีคิดแบบในน้ำมีปลาในนามีข้าวเดี๋ยวโควิดดีขึ้นแล้วทุกคนก็จะอยากจะโทษนะฮะจะเป็นจะตายจะกลับเมืองไทยให้ได้เนี่ยมันไม่ใช่
อืม
คุณไปด้วยทัศนคติแบบนี้เขาก็รู้สึกดูถูกกันปะวะ
อืม
แต่ถ้าไปในทัศนคติที่ว่าเฮ้ยเราต้องการอยู่ต้องการให้เราช่วยยังไง
อืม
ที่จะทำให้นำไปสู่การลงทุนให้นำไปสู่ความร่วมมืออะไรต่างๆได้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็น
อืม
approach ที่ดีกว่าให้เกียรติมากกว่า
อืมครับ
ครับนะครับ
นะฮะ ขอบคุณคุณเศรษฐาครับไม่ได้ไปออกกำลังกาย
แต่ว่า ที่นี้จะมีการประชุมพิเศษนะครับเป็นเจแปนอาเซียนเนื่องในวาระครบรอบ 50 ปีความสัมพันธ์ระหว่างญี่ปุ่นกับสมาชิกประชาชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ 10 ประเทศแต่ว่าคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีไปญี่ปุ่นครั้งนี้ก็ไม่ได้แค่ไปอาเซียนเท่านั้นแต่ว่าใช้โอกาสนี้ในการพบปะกับนักธุรกิจมากมายวันนี้นะครับที่ญี่ปุ่นมีการจัดงาน BOI Investment Forum มีการเชิญนักลงทุนญี่ปุ่น500
โอ้
กว่าคนมาฟังคุณเศรษฐาพูดนะ
แค่นี้เองเหรอฮะ
ฮะ
ท่านนายกได้แค่นี้เองเหรอฮะทำไมไม่ไปค่ายเพลงไม่ไปพูดที่มหาวิทยาลัยอะไรอย่างนี้ล่ะฮะ
ทำไมฮะ
ไปถ่ายรูปกับ
บอร์ด
อะไรนะฮะบอร์ด
ตารางงาน
ตารางงานน่ะนะฮะ
อะไรอย่างเงี้ยตารางงานอะไรประมาณนั้นแล้ว
ครับผม
เออ
ไปคุยกับแรงงานไทยในเมืองญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ทำไมไม่ทำ
นะ
มาดูนี่มาดูนี่ดูนี่ดูนี่
อ่ะ
นะครับอันนี้คือฟอรัมที่เกิดขึ้นนะครับก็มีการตอกย้ำความพร้อมในด้านต่างๆของประเทศไทยแล้วก็ยืนยันการเปิดรับการลงทุนขยายความสัมพันธ์กับเศรษฐกิจญี่ปุ่นและเชิญชวนนักลงทุนญี่ปุ่นมาลงทุนในอุตสาหกรรมยานยนต์และพลังงานสะอาดในไทยด้วยนะ
นะฮะและ
อืม
ครับก็นี่แหละเป็นการปาฐกถาแล้วก็มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการค้าเศรษฐกิจการค้าและอุตสาหกรรมของญี่ปุ่นมาด้วยก็คือ
นะ นะโอ้
นายไซโตเคนครับ
นะอันนี้
อืม แล้วมีเจโทมาด้วยนะ
เมโตเจโทรมีเมตินะครับมาด้วยนะฮะคุณชัยวัชรงค์นะครับโฆษกประจำสำนักนายกสรุปสาระสำคัญของปาฐกถาพิเศษของรัฐมนตรีดังนี้นะครับว่ารัฐมนตรีกล่าวขอบคุณยืนยันนะครับว่าการเยือนญี่ปุ่นครั้งนี้ถือเป็นโอกาสอันดีที่จะกล่าวถึงนโยบายเศรษฐกิจและการพัฒนานะครับที่รัฐบาลไทยเร่งดำเนินการเพื่อส่งเสริมการเติบโตทางเศรษฐกิจยกระดับศักยภาพการแข่งขันของประเทศไทยในเวทีโลกและยังกล่าวด้วยว่าไทยและญี่ปุ่นมีความสัมพันธ์ทางการทูตอันดีและยาวนานกว่า
อืม
136 ปีซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมานะฮะความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศได้พัฒนาก้าวหน้าในทุกมิตินะครับญี่ปุ่นเป็นมิตรแท้ของคนไทยมีความผูกพันกันในทุกระดับตั้งแต่ระดับราชวงศ์รัฐบาลภาคธุรกิจจนไปถึงประชาชนเห็นได้จากจำนวนบริษัทญี่ปุ่นกว่า 6,000 บริษัทและชาวญี่ปุ่นกว่า 80,000 คนอยู่ในประเทศไทยล้วนนะครับเป็นส่วนสำคัญต่อเศรษฐกิจไทยมาโดยตลอดและในเดือนพฤศจิกายนนะครับ66 ที่ผ่านมานะรัฐมนตรีก็ได้หารือร่วมกับรัฐมนตรีญี่ปุ่นในช่วงของการประชุมเอเปกซึ่งเห็นพ้องร่วมกันว่าทั้งสองประเทศควรขยายกรอบความร่วมมือในทางเศรษฐกิจให้มากขึ้นนะฮะ
และที่สำคัญครับญี่ปุ่นเป็นคู่ค้าใหญ่ลำดับต้นๆของไทยนะครับมูลค่าอยู่ที่ 8.7 ล้านล้านเยนคิดเป็นมูลค่า 10% ของการค้าระหว่างประเทศทั้งหมด
ครับซึ่งญี่ปุ่นเองกับนักลงทุนก็มีบทบาทอย่างมากกับเศรษฐกิจไทยนะครับเป็นชาติที่เข้ามาลงทุนในประเทศไทยสูงสุดติดต่อกันยาวนานโดยในช่วง10 ปีหลังเนี่ยมีโครงการที่ทาง BOI นะครับส่งเสริมมากกว่า 4,000 โครงการเงินลงทุนมากกว่า
โอ้
6 ล้านล้านเยนนะครับซึ่งในปี 2566 นี้ก็มีมากกว่า 180 โครงการรวมมูลค่ากว่า 180,000 ล้านเยนครับ
นะฮะการลงทุนจากญี่ปุ่นมีส่วนสำคัญผลักดันให้เศรษฐกิจและอุตสาหกรรมไทยเติบโตอย่างต่อเนื่องนะและเป็นเวลากว่า 50 ปีที่ภาคอุตสาหกรรมยานยนต์ญี่ปุ่นช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยพวกเราไม่ลืมและรัฐบาลไทยพร้อมที่จะดูแลให้การสนับสนุนบริษัทรถยนต์ญี่ปุ่นให้แข่งขันและเติบโตเพื่อเปลี่ยนผ่านไปสู่เทคโนโลยีรถยนต์สมัยใหม่
นี่น่าสนใจนะเป็นการบอกว่าไม่ใช่ว่าฉันจะหันไปที่ EV 3.5 แล้วฉันจะทิ้งรถยนต์สันดาป
เรารอไงเรารอได้นะฮะคือพี่เก๋ต้องเข้าใจว่า nature คนก็ชอบคิดว่าญี่ปุ่นมันช้ามันพลาดอะไรเงี้ยไม่ฮะญี่ปุ่นให้ความสำคัญกับเรื่องของ supply chain
อืม
เขาไม่ได้ดูว่าเขารอดเขาต้องดูว่า supply chain ทั้งหมดของเขาจะปรับตัวไปได้ยังไง
ของเขาไปด้วยกันได้ไหมใช่นะ
เพราะฉะนั้นการหันไปสู่ระบบไฮบริดแล้วเริ่มที่จะเข้าสู่ไฟฟ้าอย่างเช่น Honda มาแล้วปีหน้าจะเริ่มทำ
อืม
อ๋อมียังมีแล้วเหรอฮะ
รถไฟฟ้ามีแล้วฮะก็คือเขาก็ปรับตาม เขาเรียกว่าอะไรตามเขาเรียกว่า partner ของเขา
อืม
นะฮะเพราะว่ารถยนต์ EV เนี่ยมันจะ ลดจำนวน parts ในรถเนี่ยลงอย่าง
อืม
อย่างมหาศาลเลยแหละ
มหาศาลแล้วมันก็จะมีหลาย
เปิดมาไม่มีเครื่องอ่ะ
partner เขามีปัญหาแต่เราก็จะเห็นว่า หลายๆ partner ของเขาก็เริ่มปรับตัวอย่าง Sharp ก็จะเริ่มไปทำ AI
อืม
ที่จะใช้กลุ่มไอ้สมองกลของรถอะไรอย่างเงี้ย
ม ครับ
คือเขาก็รอแล้วผมมีความรู้สึกว่าถ้าเราต้องการให้เขา ยืนหยัดกับเราและญี่ปุ่นก็จะมีอารมณ์แบบเนี้ยใจอะ
ใจเนี่ยนี่ให้ใจเนี่ย
ใจ ด้วยกันเดี๋ยวจะมา
อืม
อะไรประมาณเนี้ย
แต่เข้าใจที่อาจารย์บอกเลยนะว่าเขาดูแล supply chain ของเขาไม่ใช่เปลี่ยนปุ๊บแล้ว partner ที่เติบโตกันมา 50 ปี
ทิ้งหมด
ใช่
100 ปี
เขาไม่ทิ้งฮะเขาไม่ทิ้ง
คนนี้ผลิตอะไรให้ฉันคนนี้ผลิตสายพานคนนี้ผลิตอะไรต่างๆที่มันเป็นเครื่องยนต์ที่มันต้องใช้ในส่วนของเขาเป็นเครื่องยนต์สันดาป
เนี่ย
ทิ้งกันเลยทันทีอย่างเงี้ยมันไม่
ไม่
ใช่ฮะ
ได้
นะครับก็มีการพูดถึงโครงสร้างพื้นฐานด้วยนะครับว่ารัฐบาลไทยให้ความสำคัญกับการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานอย่างเต็มรูปแบบทั้งรางถนนน้ำอากาศแล้วก็ตอนนี้เนี่ย มีการพัฒนาเขตพิเศษ EEC
นะ
รวมถึงก็ไปขาย Land Bridge ด้วยนะครับที่จะ
และกลับมาแล้วนี่พี่รถไฟความเร็วสูงไทยญี่ปุ่นเนี่ยที่คุยกัน North South เนี่ยเริ่มคุยละ
อาจจะกลับมา
ตกลงคุยไหมอ่ะกลัว
มาอีกละ คุยละ
EIA หมดอายุไงเขาบอกว่าเกือบละเฉียดละ
คุยเหมือนล่าสุดเขาบอกว่ามีกำไรคือเขาประเมินตลอด
ไม่แต่ว่าคราวนี้รัฐบาลจะโกเฮดแล้วว่างวดนี้จะได้คุยกันไหมกำลังรออยู่
เรื่องนี้จะคุยยังไงนะฮะ
ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่ากลับมาแล้วเนี่ยจะมีบริษัทไหน สนใจประกาศลงทุนเพิ่มเติมเพราะว่า
ต้องไปในลักษณะนี้แหละไปแบบสมคิดเคยไปแบบนายกอยู่ดีก็ไปออกกำลังกายกลางที่ประชุมอะไรอย่างเงี้ยไม่มานะฮะ
นาย
อุตส่าห์ลากเจโทรมาดู EC กันเป็นหลายร้อยเจ้านะ
อืม
เขาก็ไม่มา
แต่งวดนี้คือมาทั้งรัฐมนตรีเมติซึ่งเป็นรัฐมนตรีสำคัญเป็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรมของเขาเลยนะฮะแล้วก็เจโทมาด้วยเนี่ย
ผมคิดว่า ตรงเนี้ย นะคือเขาต้องการรัฐบาลที่
แล้ว
receptive ต่อความต้องการ มันไม่ใช่วิธีคิดแบบในน้ำมีปลาในนามีข้าวเดี๋ยวโควิดดีขึ้นแล้วทุกคนก็จะอยากจะโทษนะฮะจะเป็นจะตายจะกลับเมืองไทยให้ได้เนี่ยมันไม่ใช่
อืม
คุณไปด้วยทัศนคติแบบนี้เขาก็รู้สึกดูถูกกันปะวะ แต่ถ้าไปในทัศนคติที่ว่าเฮ้ยเราต้องการอยู่ต้องการให้เราช่วยยังไง
อืม อืม
ที่จะทำให้นำไปสู่การลงทุนให้นำไปสู่ความร่วมมืออะไรต่างๆได้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็น approach ที่ดีกว่าให้เกียรติมากกว่า
ครับ
ครับ
นะฮะ
นะครับ
ขอบคุณคุณเศรษฐาครับไม่ได้ไปออกกำลังกาย
แต่ว่า
นะฮะในที่ประชุม
แต่ว่า พอเสร็จจากภารกิจคืองานใหญ่จริงๆเนี่ยจะมีวันอาทิตย์นะฮะที่เป็นงานประชุม อาเซียนญี่ปุ่นนะครับแล้วนายกก็จะกลับถึงประเทศไทยวันที่18นะครับก็คือวันจันทร์
อืม ครับ
ปรากฏว่านายกลาฮะ
ขอลาพักผ่อนนะครับก็มีการทางสำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรีมีหนังสือด่วนที่สุดนะครับเรื่องนายกรัฐมนตรีลาพักผ่อนนะครับก็บ่ายโมงของวันที่19ถึงเที่ยง ของวันที่22 ธันวา
นะ
ก็เหมือนกับว่านายกน่าจะไปประชุมครม.เช้าวันที่19ก่อน
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะลา
นะฮะหลังจากนั้นก็คือหลังเที่ยงก็ไปละขอพักนิดนึงนะแต่ว่าในช่วงเช้าก็อย่างที่บอกครับประชุมครม.ก็เกิดขึ้นตามปกติอยู่ก่อน
ครับ ให้พักบ้างเถอะ
ครับผม
ครับ
นี่หม่อมหลวงปืนที่มาไงฮะ
พูดแทนการค้า
อ๋อเป็นแล้วเหรอ
รู้สึกว่าเปลี่ยนลาออกจากรวมไทยสร้างชาติ
อ๋อมาอยู่นี่เอ้ยผมพลาดไปได้ไง
รู้สึกว่าเป็นมาเป็นรวมไทยเป็นผู้แทนการค้านะฮะถ้าจำไม่ผิดนะครับ
นะ ก็ดีมาสานต่อหลายเรื่องแกทำทิ้งไว้
ใช่ใช่ใช่นะครับ
อยากให้แกแฉเหลือเกินว่ามันไปต่อไม่ได้เพราะอะไร
นะฮะ
Voice Soaps สบู่ที่ออกแบบมาเพื่อการดูแลผิวของคุณโดยเฉพาะ พร้อมกลิ่นหอมสดชื่นที่เป็นเอกลักษณ์ Lighting up your skin ดูแลผิวให้ขาวกระจ่างใส ลดเลือนริ้วรอยจุดด่างดำ เพิ่มความชุ่มชื่นให้ผิวขาวใสเปล่งประกาย Killing Germ Softly สูตรแอนตี้แบคทีเรีย ขจัดทุกสิ่งสกปรก พร้อมทั้งแบคทีเรียจากทุกการสัมผัส ยิ่งฟอกเท่าไหร่ ยิ่งสะอาดปลอดภัยมากขึ้นเท่านั้น Rubbing with Care สูตรอ่อนโยนต่อผิวแพ้ง่าย ไม่ทำอันตรายต่อผู้ที่มีผิวบอบบาง และยังขจัดคราบสกปรก ช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นได้ในทุกการฟอก ขนาด 120 กรัม ชิ้นละ 129 บาท พิเศษ 3 ก้อน 285 บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza shop.voicetv.co.th Voice Soaps สบู่ที่ออกแบบมาเพื่อการดูแลผิวของคุณโดยเฉพาะ พร้อมกลิ่นหอมสดชื่นที่เป็นเอกลักษณ์ Lighting up your skin ดูแลผิวให้ขาวกระจ่างใส ลดเลือนริ้วรอยจุดด่างดำ เพิ่มความชุ่มชื่นให้ผิวขาวใสเปล่งประกาย Killing Germ Softly สูตรแอนตี้แบคทีเรีย ขจัดทุกสิ่งสกปรก พร้อมทั้งแบคทีเรียจากทุกการสัมผัส ยิ่งฟอกเท่าไหร่ ยิ่งสะอาดปลอดภัยมากขึ้นเท่านั้น Rubbing with Care สูตรอ่อนโยนต่อผิวแพ้ง่าย ไม่ทำอันตรายต่อผู้ที่มีผิวบอบบาง พิเศษ 3 ขวด เพียง 799 บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza shop.voicetv.co.th
กาแฟสำเร็จรูปแบบพร้อมชงที่เราตั้งใจทำออกมากับส่วนผสมที่หอมอร่อยลงตัว สูตร Power กระตุ้นการทำงานของร่างกายทำให้เกิดความกระชุ่มกระชวยกระปรี้กระเปร่า สูตรอะเซโรล่ากระตุ้นผิวพรรณให้สวยงามเปล่งปลั่ง สูตรไฟเบอร์ กระตุ้นระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่าย ช่วยขับของเสียออกจากร่างกาย Voice Coffee 3 in 1 ชงได้ทุกวัน หอม เข้ม หวานมันทุกแก้ว ถุงละ 10 ซอง ราคา 149 บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza shop.voicetv.co.th